หลังจากฝนตก มาหลายมือพี่น้องเอ้ยอากาศครึ้ม ทั้งหนาวทั้งฝนตกทั้งหนาว มาสองสามมือแล้ว มื้อนี้หัวก็เห็นฟ้าแจ้งนะพี่น้องเห็นตะเว้นละมื้อนี้ฟ้าแจ้งอากาศ ก็อบอุ่นขึ้นเนาะ อบอุ่นขึ้นโอ้ยบางหันสองสามมือพี่น้องเอ้ย บ่ได้อาบน้ำสามมือแล้ว หนาวคักหนาวแน่ไป ล้างตะหนาล้างตะแขนล้างตะขานอนเลยนะหนาวหนาวแห้ง มื้อนี้ก็มีความอบอุ่นขึ้นเนาะ ความอบอุ่นได้รับ แสงตะเวนเนาะ ย่างความอบอุ่นมาสู่โลกของเราโอ้อากาศเย็นคักเย็นเนี่ยพี่น้องเอ้ยผิดปกติเนาะ โลกปัจจุบันนี่หนาวฝนตกแล้วก็หนาวผิดปกติเลย ผิดปกติ ปกติฝนตกมันจะบ่หนาวนี่พี่น้องก็ตกธรรมดาก็ แข่งได้ ไปได้มาได้แข่งฝนได้เนาะ อันนี้หนาวเมียแข่งฝนบ่ได้หนาวคักหนาวเนี่ยนอนในห้องห่มบ่ห่มอย่างเดียวคลุมโปงอย่างเดียวพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้รับแสงตะเวน ยังความอบอุ่นมาสู่ ชาวโลกของเฮาโอ้ย ดีใจ มีความอบอุ่นแล้วบาดนี้ มาหันหนาวคักหนาวเนี่ยสองสามมื้อพี่น้องเอ้ย อากาศก็ อบอุ่นขึ้นเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็คงจะได้รับความอบอุ่นขึ้นทุกคนเนาะบางหันก็ได้รับความหนาวบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศต่างๆในประเทศไทยเฮาก็ดี ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างหมู่บ้านก็ดีได้ความ ได้รับความอบอุ่นขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ นะ เอาบรรยากาศความอบอุ่นยามมื้อแลงช่วงบ่ายๆมาให้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้ก็จะได้ทำ กิจวัตรประจำวันภารกิจ หลังจากบ่ได้ทำความสะอาด ในบริเวณหนทางยาง ในสถานที่นี้บัดนี้ก็จะทำความสะอาดนำพี่น้องให้เบิ่งนำกันเนาะมาพี่น้องมาเบิ่งนำกันบัด ต้นไม้ก็ถึกฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกห่ำบ่แม่นว่าสิสิดีสิงามเด้ ถึกน้ำฝนแล้วเหี่ยวแม่พี่น้องเหี่ยว เหี่ยวลงจังสิ จังบอนจังสิ เหี่ยวนะพี่น้องใบเหี่ยวลงตูบสูบตีบเสียบนะ เหี่ยวเลยใบนี่ก็อุบสูบลงย่านตายอยู่นี่หนาวเนาะ กกไม้ก็หนาวเป็นพี่น้องเอ้ยนะ เหี่ยวตูบสูบตีบเสียบ บอน สาวหน่อยป้าแป้งเอ้ยใบเหี่ยวเมิดพี่น้องเอ้ยนะ หูบจูบพูบจีบเพพี่น้องเอ้ยย่านตายอยู่หนาวเนาะ เอาขอจบกีไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องไปละบ๊ายบาย